กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ลัดคิวน้องแมวมาให้เนาะแล้วจริงๆวันที่ลงคลิปน้องแมวไปเนี่ยมันต้องเป็นคลิปนี้เว้ยแต่ว่าทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะครับและในที่สุดเนี่ยคลิปของมนุษย์ดาวพลูโตก็มาถึงแล้วล่ะครับช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะห่างหายไปบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่เลิกทำแน่นอนครับผมแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้นะครับมันเหนื่อยมากๆเหนื่อยแบบท้อใจไม่ไหวนะครับผมมันก็ต้องเว้นช่วงบ้างเลยเนาะเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันเป็น supporter ให้กับช่องผมนะครับเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้ผมตั้งแต่ ยี่สิบ บาทจนถึง สามร้อย บาทเลยครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเตียงสูบกันนะครับผม <laughs> ตลกว่ะครอบครัวเตียงสูบถ้าใครคิดว่าชื่อนี้มัน work เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมครอบครัวเตียงสูบเหมือนอย่างพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์อะไรอย่างงี้ก็มีแบบชาวร้อนในอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เออผมก็แบบชาวเตียงสูบนะฮะตลกดีสำหรับใครที่อยากจะเข้าสู่เนื้อหาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเวลาไว้ให้ที่หน้าจอนะครับผมจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงสนทนาแล้วนะครับโดยจะขอสงวนสิทธิ์ให้กับผู้ที่เป็น supporter ให้กับช่องของผมตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทเป็นต้นไปได้มีสิทธิ์เข้าร่วมช่วงนี้ทุกครั้งนะครับผมโดยจะไม่นับรวมกับห้าคอมเมนต์ที่เราจะสุ่มขึ้นมาพูดคุยนะครับไปเริ่มกันที่คอมเมนต์ของผู้สนับสนุนใจดีกันเลยครับผมถ้าชีวิตจริงเราอาจเห็นเลือดกบกับซากกบเลอะเต็มอุ้งเท้าแมวนะครับ เอาเฮ้ยแมวมันทำอย่างนั้นกับกบด้วยเหรอเนี่ยทุกคนคือปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยเห็นน้องแมวเนี่ยไปยุ่งกับกบหรือว่าคางคกอะไรอย่างนี้เนาะเออก็น่าแปลกดีนะครับผมจะเห็นก็มีแค่ว่าพวกกบหรือว่าพวกเขียดเนี่ยมันไปอยู่ในรองเท้านะครับผมแล้วเราก็มองไม่เห็นนะฮะแล้วเราก็สวมรองเท้าคู่นั้นนะครับผมภาพอันน่าสยดสยองก็จะติดตาเราไปตลอดชีวิตนะครับคอมเมนต์สำหรับผู้สนับสนุนใจดีก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเราไปเริ่มสุ่มคอมเมนต์กันเลยครับคอมเมนต์ที่หนึ่งครับผมเพื่อนคาราร่าได้ไหมครับชาวเคโรนสีเหลืองหมวกสีขาวยาวๆผมจำชื่อน้องไม่ได้อืมได้ครับผมก็อย่างว่าแหละเนาะก็ต่อคิวไปนะฮะน้องก็จะมีบทบาทพร้อมๆกับคาราร่านั่นแหละเนาะแต่ว่าจะไปมีบทบาทหลักๆในตอนของไวเปอร์นะครับผมเป็นเด็กเนาะเด็กแบบดื้อตาใสอะฮะเออขอบคุณที่มาคอมเมนต์นะครับผมไปต่อที่คอมเมนต์ที่สองเลยครับเย้ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> ไปเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่สองใหม่เลยนะครับว้าวนัสมิรักสัตว์แสดงว่าที่กลัวทากแค่การแสดงเหรอขอเว้นไอ้ตัวนั้นไว้สักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมผมจะบอกว่าตัวทากไม่น่ารักก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ชอบอะไรแบบนั้นจริงๆนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมไปต่อที่คอมเมนต์ที่สามเลยครับจากคุณ บี ดี เอส โอ นะครับผมขาประจำในช่องนี้เนาะเสียงมีแมวใน TikTok นี่นาบักแมวดำ <laughs> ใช่ฮะผมเห็นบ่อยนะฮะเห็นบ่อยๆเข้าก็ชอบนะครับผมก็เลยเอามาใช้บ้างเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมขอบคุณขาประจำที่มาคอมเมนต์บ่อยๆด้วยนะครับไปต่อที่คอมเมนต์ที่สี่เลยครับขอตัวที่เป็นสาวแว่นที่อยู่ชมรมข่าวที่ศัตรูหัวใจของโมโมกะหน่อยค่ะ ได้ครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ในซีรีส์นี้หรือเปล่าเนาะจริงๆตัวละครน้องแว่นเนี่ยควรจะอยู่ในซีรีส์สาวรุ่นลูกนะครับผมแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมไม่ได้เอาใส่ในซีรีส์นั้นไปเนาะขอบคุณที่ขอเข้ามานะครับผมไว้จะทำให้แน่นอนครับไปตอนที่คอมเมนต์ที่ห้าเลยครับน้องน่ารักตอนก็อยากรู้จักน้องผมสีฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพวกเคโรโรเป็นมังกรได้และทุกคนร่างมังกรเป็นยังไงอันนี้คือขอหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะก็เอาไว้ผมดู The Movie ก่อนเนาะคือมันหาดูยากมากๆเว้ยทุกคนน้องชิองเนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลมาคร่าวๆแล้วนะครับผมคือมันเป็นอะไรที่ต้องต่อเนื่องกันนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าข้อมูลอยู่ในตอนสองตอนนะครับผมมันเป็นเหมือนกับตอนพิเศษเนาะที่เตรียมไปสู่ภาค Movie อีกทีนะครับผมข้อมูลมันเยอะนะครับตรงนี้ไม่ใช่แค่ภาคมังกรนะพวกนอนโทรมาอีกนะครับไอ้พวกมนุษย์ใต้ทะเลครับผมเออไอ้พวกนั้นก็ข้อมูลเยอะนะครับแต่ก็ขอบคุณที่ขอเข้ามานะครับผมผมว่าเคโรโรเนี่ยมีคอนเทนต์ให้ทำอีกยาวๆนะครับในระหว่างนี้ก็คิดว่าน่าจะมีคอนเทนต์ของเรื่องอื่นๆเข้ามาแซมๆด้วยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับเรื่องราวของคุโจเมเนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้จบแบบ happy end สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันอ้างอิงตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในปี สองพันหก ครับเรื่องที่ว่าดาวพลูโตเนี่ยถูกถอดออกจากระบบสุริยะครับจะเรียกว่าถูกถอดออกก็ไม่ได้สิเรียกว่าถูกลดระดับจากดาวเคราะห์นะครับกลายเป็นดาวเคราะห์แคระเนาะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเฉยๆกับเรื่องนี้ครับแต่ว่าก็ยังมีนักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยังมีมนุษย์นี่แหละที่ยังรู้สึกว่าดาวพลูโตเนี่ยน่าสงสารนะครับที่ถูกถอดถอนออกจากหนึ่งในดาวเคราะห์ของระบบสุริยะเนาะการปรากฏตัวของคุโจเมแล้วก็เพื่อนของเขาอย่างคารอนเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแตกต่างแล้วก็พิเศษจากตัวละครตัวอื่นนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่โผล่มามีบทแบบตอนเดียวนะครับผมแต่ว่ามันดันเป็นตอนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆอะครับคุโจเมปรากฏตัวให้พวกเราเห็นในครั้งแรกตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกครับแล้วก็เป็นมนุษย์ต่างดาวเนาะเมื่อมาอยู่บนโลกแล้วเนี่ยก็มีสถานะเป็นนักเรียนครับอยู่โรงเรียนเดียวกับฟุยุกิคุงนี่แหละแล้วก็เธอไม่ได้มาที่โลกนี้คนเดียวด้วยนะครับเธอมากับเพื่อนของเธอนะเพื่อนของเธอเนี่ยก็ชื่อว่าคารอนนะครับผมและในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเนี่ยคนที่ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นก่อนเป็นคนแรกเนี่ยนั่นก็คือคารอนครับการปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับผมว่ามีเจตนาอะไรครับเป็นศัตรูหรือเปล่าเพราะการปรากฏตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเอะอะโวยวายนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำอันตรายกับใครนะ หลังจากนั้นคารอนเนี่ยก็โดนกองร้อยเคโรโรจัดการไปครับแต่มันก็มีเรื่องที่น่าแปลกเกิดขึ้นนะครับเมื่อตอนเช้าของอีกวันหนึ่งเนี่ยเคโรโรหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยจำไม่ได้เลยครับว่าเรื่องราวของเมื่อวานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะก็คือ ลืมเรื่องราวเกี่ยวกับพวกมนุษย์ต่างดาวที่เขาจัดการไปเมื่อวานนั่นแหละส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ยังจำได้นะครับยกเว้นเรื่องของมนุษย์ต่างดาวคนนั้นเนาะเคโรโรนี่แบบเอ้ยทำไมอยู่ๆก็ปวดไปทั้งตัวโดยไม่ทราบสาเหตุวะพี่แดงกิโรโรของเรานี่ก็แบบเฮ้ยทำไมอยู่ๆกระสุนเนี่ยก็ลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุอีกเหมือนกันนะฮะก็คือเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยจำเรื่องราวของไอ้มนุษย์ต่างดาวคนนี้ไม่ได้ยกเว้นฟุยุกิคุงคนเดียวครับหลังจากนั้นที่โรงเรียนของฟุยุกิคุงก็มีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามานะใช่เลยครับตัวละครที่ย้ายเข้ามาใหม่นั่นก็คือมนุษย์ต่างดาวนั่นแหละฮะคุโจเมครับดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับผมโดยเฉพาะที่บริเวณดวงตานะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ eye shadow หรอแล้วก็ทรงผมเนี่ยก็จะเป็นม้วนๆเนาะม้วนๆเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ในตอนเย็นของวันนั้นเนี่ยฟุยุกิคุงก็ได้ไปเห็นคุโจเมเนี่ยกำลังรณรงค์เรื่องของดาวพลูโตอยู่นะครับเพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยลืมเรื่องราวเกี่ยวกับดาวพลูโตนะก็ประมาณว่าดาวพลูโตก็เป็นหนึ่งในเก้าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะอะไรทำนองนี้แหละแล้วก็ชวนทุกคนเนี่ยมาลงชื่อเพื่อไม่ให้ดาวพลูโตเนี่ยถูกถอดถอนหรือว่าถูกลืมเลือนไปนะครับหลังจากนั้นคุณหนูโมโมกะก็เดินเข้ามาหาฟูยุกิคุงครับฟูยุกิคุงก็เลยเออดูนั่นสินั่นคุณคุโจเมล่ะโมโมกะนี่ก็แบบฮะใครเหรอคะ อ้าวไม่ทันไรก็ลืมกันซะแล้วฟูยุกิคุงก็เริ่มที่จะสังเกตแล้วนะครับผมว่าเออเนี่ยมันไม่ปกติแล้วเนาะหลังจากนั้นก็เดจาวูครับคารอนก็ปรากฏตัวออกมาแล้วก็ถูกพวกกองร้อยเคโรโดเนี่ยจัดการเหมือนเดิมครับแต่คราวนี้เนี่ยฟูยุกิคุงมันคิดสงสัยครับว่าคุโจเมกับมนุษย์ต่างดาวตัวใหญ่ที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านะหลังจากที่คุโจเมทำงานของเธอเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็จะเดินทางกลับนะครับผมแต่ว่าฟูยุกิมันแอบตามไปครับในตอนนี้เนี่ยฟูยุกิคุงก็เกือบจะโดนสวบหัวเลยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าแอบสะกดรอยตามไปเนาะตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รู้ความจริงครับว่าคุโจเมเนี่ยไม่ใช่มนุษย์โลกครับเขาเดินทางมาพร้อมกับเพื่อนของเขาครับนั่นก็คือคารอนนั่นเองพวกเขามีภารกิจครับนั่นก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ลืมเกี่ยวกับดาวพลูโตนะซึ่งก็น่าแปลกใจนะครับผมที่คนที่เคยมีความทรงจำร่วมกับพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยก็จะลืมเกี่ยวกับพวกเขาซะงั้นครับแปลกจริงๆครับแต่ว่าคนที่จำพวกเขาได้เนี่ยมีแค่ฟูยุกิคุงแค่นั้นเองครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยพี่แดงก็ได้ปรากฏตัวออกมาครับเพราะว่าสังเกตเห็นความผิดปกติของฟูยุกิคุงเนาะก็เลยแอบสะกดรอยตามมาครับเมื่อกิโรโร่เห็นมนุษย์ต่างดาวทั้งสองคนนั้นแล้วเนี่ยก็ได้ยกปืนขึ้นมาพร้อมกับขู่จะเอาข้อมูลนะครับผมแต่ก็เหมือนกับว่าอยู่ๆเนี่ยมันก็มึนขึ้นมาซะงั้นนะครับผมว่าฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเอ้าไอ assassin สองคนนั้นก็คือเรียกพี่อะครับแบบนี้ยิ่งกว่าไร้ตัวตนซะอีกครับแต่ว่ามันเป็นคนละกรณีกันเนาะสิ่งที่ทำให้ทุกคนลืมการมีอยู่ของทั้งสองคนนี้เนี่ยนั่นก็คือเรเทเอเนจีครับผมผมก็ไม่รู้หรอกว่าเรเทเอเนจีเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมแต่ก็ช่างมันเถอะเนาะน่าจะเกี่ยวอะไรกับความทรงจำนี่แหละครับเพราะหลังจากที่ดาวพลูโตถูกถอดออกจากการเป็นหนึ่งในระบบสุริยะแล้วเนี่ยแล หลายๆคนก็ไม่ได้นึกถึงครับหรือก็ถูกลืมไปแล้วนั่นแหละในตอนนี้เนี่ยก็สงสัยกันนะครับว่าแม้จะถูกลืมไปแล้วเนี่ยแต่ดาวพลูโตเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปไม่ใช่หรอนะฮะใช่ครับดวงดาวไม่ได้หายไปไหนครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยได้อธิบายให้ฟุยุกิคุงแล้วก็ทุกคนฟังว่าเออพวกเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับภาพมายาที่เกิดขึ้นได้เพราะว่ามีคนที่จดจำเกี่ยวกับดาวพลูโตได้นะพวกเราจึงถือกำเนิดขึ้นมานะครับแต่เมื่อทุกคนจะลืมเรื่องราวเกี่ยวกับดาวพลูโตแล้วเนี่ยถึงแม้ดาวพลูโตจะยังอยู่แต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะหายไปครับถึงแม้จะให้เพื่อนของเขาอย่างชารอนออกไปสร้างความวุ่นวายแล้วเนี่ยทุกคนก็ลืมอยู่ดีครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันได้อ้างอิงถึงความเป็นจริงนะครับผมในปี สองพันหก เนาะมันเป็นปีที่ดาวพลูโตถูกถอดออกจากระบบสุริยะครับผมด้วยสาเหตุที่ว่าคำนิยามคำว่าดาวเคราะห์เนี่ยมันเปลี่ยนไปครับผมโดยนิยามคำว่าดาวเคราะห์เนี่ยมันมีอยู่สามข้อหลักๆครับโดยข้อแรกเนี่ยคำว่าดาวเคราะห์ต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ครับส่วนข้อที่สองเนี่ยต้องสามารถดึงตัวเองให้อยู่ในรูปของทรงกลมได้ครับส่วนข้อที่สามเนี่ยวงโคจรต้องไม่ทับซ้อนกับดาวดวงอื่นครับแต่พอดีว่าดาวพลูโตเนี่ยมันดันไปมีเส้นวงโคจรทับกับดาวเนปจูนครับทำให้ไม่สามารถนับเป็นดาวเคราะห์ได้ครับผมจึงถูกลดสถานะเป็นดาวเคราะห์แคระแทนนะฮะแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมที่มีการค้นพบว่าดาวพลูโตเนี่ยมันมีดวงจันทร์ด้วยนะเออเอาง่ายๆก็คือมีบริวารด้วยแหละครับและดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของดาวพลูโตเนี่ยนั่นก็คือชารอนครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นที่มาของชื่อตัวละครอย่างคารอนนะครับก็เป็นเพื่อนกับคุโจเมนะครับชื่อของคุโจเองเนี่ยก็ออกเสียงคล้ายๆกับพลูโตเนาะพลูโตคุโจอะไรทำนองนี้นะครับผมถ้ามั่วไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับการค้นพบดาวบริวารเนี่ยแค่นี้ก็น่าจะถือได้ว่าเป็นดาวเคราะห์แล้วนะเออแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถเป็นดาวเคราะห์ได้อยู่ดีครับผมก็ประมาณนี้เนาะกลับเข้ามาสู่เนื้อหาในการ์ตูนต่อครับเมื่อทุกคนนั่งฟังเรื่องราวของพวกเขาแล้วเนี่ยก็เกิดฮึดขึ้นมานะครับผมแบบว่าฉันจะทำให้เธอไม่ถูกลืมเองนะครับผมก็ออกไปช่วยกันรณรงค์ด้วยวิธีการต่างๆนานาครับผมก็เหมือนจะดีครับผมสุดท้ายก็แค่เหมือนครับเพราะว่าผู้คนเป็นจำนวนมากเนี่ยต่างก็ให้ความสนใจดาวพลูโตขึ้นมาครับแต่อยู่ๆเนี่ยทุกคนก็ลืมไปเลยครับว่าฉันมาทำอะไรที่นี่แล้วขาของน้องคุโจเนี่ยก็เริ่มจางแล้วนะครับผมก็คือเตรียมจะหายตัวไปนั่นแหละครับเพราะไอ้พวกที่มีไฟฮึดอยากจะช่วยน้องในตอนแรกเนี่ยมันก็ลืมน้องกันหมดแล้วอะครับผมเมื่อคารอนเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะไปเรียกร้องความสนใจจากทุกคนอีกครั้งครับและเราก็ได้รู้ความหมายของสิ่งที่แครอนพูดนะครับผมคารอนเนี่ยถึงแม้มันจะออกเสียงแบบว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายครับโดยความหมายสิ่งที่น้องพูดเนี่ยมีความหมายประมาณว่าอย่าลืมดาวพลูโตนะอย่าลืมเรื่องราวของพวกเรานะ นะครับผมก็คือมันตะโกนพูดแบบนั้นน่ะตะโกนพูดไปพร้อมกับรับความเจ็บปวดจากการที่ถูกกองร้อยเคโรโรโจมตีใส่ครับแต่ก็ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่มันพูดอยู่ดีนะเออน่าสงสารนะครับก็มีอยู่เพียงแค่คนเดียวนะครับผมที่เข้าใจแครอนนะนั่นก็คือเมย์ครับเพื่อนของเขาเนาะแต่หลังจากที่น้องแครอนโดนจัดการไปเนี่ยรอบนี้ก็ไม่เหมือนเดิมครับน้องได้ทำการตอบโต้ครับผมโดยการเปลี่ยนร่างเนาะแล้วก็โจมตีใส่กองร้อยเคโรโรครับกองร้อยเคโรโรเนี่ยก็เรียกได้ว่าจำเป็นต้องเอาจริงเหมือนกันแล้วนะครับพี่แดงของเราเนี่ยก็เลยบอกกับพี่ฟ้าว่าได้เวลาปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของ Attack Soldier กับ Assassin Soldier ของดาวเคโรให้เห็นแล้วนะครับเมื่อทั้งสองกะจะเอาจริงใส่เต็มที่แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็ลืมครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่อีกแล้วโดนลืมอีกแล้วฟูยุกิคุงก็เลยขอกับเมย์ว่าช่วยหยุดเพื่อนของตัวเองได้ไหมแบบว่าให้หยุดแครอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ทำร้ายพวกเคโรโรนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเคโรโรก็คงโดนจัดการหมดแน่ครับเพราะว่าแครอนเนี่ยเก่งมากๆครับแต่เมย์เนี่ยก็บอกกับฟูยุกิคุงว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะสาเหตุที่น้องพูดแบบนั้นเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนกำลังจะหายไปแล้วครับโดยคนที่หายไปก่อนคนแรกเนี่ยนั่นก็คือแครอนครับและน้องก็ได้อธิบายให้ฟูยุกิคุงฟังว่าพลังงานเรเทเนี่ยมันเกินขีดจำกัดมามากแล้วนะครับผมและคำว่าเรเทเนี่ยมาจากชื่อแม่น้ำในเทพนิยายกรีซนะครับผมเป็นแม่น้ำที่ผู้ตายทุกคนต้องดื่มน้ำจากแม่น้ำนี้ครับเพื่อลบความทรงจำจากชาติที่แล้วนั่นเองครับน้องก็อธิบายมาอย่างนี้เนาะหลังจากนั้นน้องก็ถูกลบหายไปครับฟูยุกิคุงก็จะร้องนะแต่น้องเมย์เนี่ยก็บอกว่าเรามาลาจากกันด้วยรอยยิ้มดีกว่านะคะ <laughs> แต่น้องอ่ะร้องไปก่อนหน้าแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ให้ใครเห็นน้ำตาของตัวเองเนาะก็เรียกได้ว่าจากกันด้วยรอยยิ้มนะครับผมหลังจากนั้นทุกคนก็ลืมการมีอยู่ของพวกเขาทั้งสองคนที่มาจากดาวพลูโตนะครับแม้แต่สัญลักษณ์ที่อยู่บนเข็มกลัดที่เป็นสัญลักษณ์ของดาวพลูโตเองเนี่ยก็หายไปครับผมแต่คนที่จดจำพวกเขาได้มีแค่ฟุยุกิคุงกับพวกเรานั่นเองครับก็เป็นการจบบทบาทของตัวละครทั้งสองตัวนะครับแต่ก็ยังไม่ได้หายไปซะทีเดียวนะครับผมก็ยังมีปรากฏตัวออกมาให้เห็นบ้างเนาะก็คงจะเป็นเช่นเดียวกับดาวพลูโตนั่นแหละครับถึงแม้จะไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่ถูกนับเป็นหนึ่งในระบบสุริยะแล้วก็ตามเนี่ยแต่น้องดาวพลูโตเนี่ยก็ยังโคจรรอบๆดวงอาทิตย์ไปพร้อมๆกับพวกเรานั่นแหละครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวของพวกเขาได้มากขึ้นแล้วก็ไม่ลืมเรื่องราวของดาวพลูโตนะครับและท้ายที่สุดนี้เนี่ยก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาเป็นสมาชิก supporter ให้กับช่องผมนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจและสามารถเอาตัวรอดในช่วงเวลาที่ YouTube มันยังไม่ทำเงินให้ผมมากมายขนาดนั้นนะครับผมถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านที่รับชมนี้จะมีความสุขกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ